วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจรช่วงบ่ายๆนี่มี
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มีอาหารเป็นเอ่อขนมหวานนะคะ เป็นเอ่อน้ำแข็งใสค่ะ อันนี้อันนี้เป็นลูกตาลเชื่อมค่ะ แล้วก็มีขนุนจากบ้านที่พัทยาค่ะของบ้านป้าเกียวเองค่ะ ขนุนพันแดงสุริยาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกชิดค่ะ แล้วก็อันนี้เฉาก๊วย แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อแตงไทยค่ะ แตงไทยอันนี้ของน้องยุเขาค่ะ เขาเอามาร่วมแจมด้วยค่ะ ก็เอ่อน้ำหวานก็เป็นของ เอ่อตากระต่ายค่ะ ของบริษัทสีแสงที่ ที่ชลบุรีค่ะ อันนี้เขาเป็น น้ำแดงเก่าแก่นะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิก็ปลาเกียวก็ลงไปเคี่ยวเองค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ กำลังโม่อยู่ค่ะกำลังโม่น้ำแข็ง น้ำแข็งใสค่ะ น้ำแข็งใสเป็นเกล็ด
ราดน้ำแดงที่แม่
เออ
หรือจะราดทางนู้น
ราดกะทิหรือน้ำนะน้ำแดงก็ได้นะ
น้ำแดงก็ได้
อันนี้น้ำแดงค่ะ
สองนาทีแล้วยังอ่ะ
น้ำแดงอันนี้เป็นของบริษัทสีแสงค่ะ อันนี้ของเก่าแก่ค่ะ ของเก่าแก่ของชลบุรีอร่อยมากค่ะ
พอแล้วมั่งสองแสสองนาทีแล้วหมด
ของเขาจะหอมอร่อยค่ะ แล้วสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ